สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามานำเอาไก่ครับผม มานำเอาพ่อพันธุ์ไก่ครับกำลังสิเข้าไปพื้นที่ ในทุ่งนาเพิ่นครับ สามร้อยกิโลครับขี่รถมา ครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับว่าสิได้ตัวใดเนี่ย สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ที่หยังเกาะอำเภอหยังเกาะอำเภอพรเจริญครับ
พรเจริญ
มาครับจาละครนะครับ วันนี้จะมาตามหาไก่เก่งครับ ที่พรเจริญ นี่ครับกำลังนั่งซุ่มหา นี่ครับนี่ครับ
เก่งบ่เก่งเนี่ยก็รู้ จับได้ตัวเลย
ได้หลายตัวได้อยู่เต็มหลังรถเลยเด้
โอ้ยเมื่อไรนะมีเขาเกลือดิ
ตามหาไก่เก่งครับสามร้อยกิโลครับขี่รถมานี่ ใครอยากได้มาติดตามเอาอยู่นี่ครับ
อืม
แมนเมิร์ดครับนี่ นี่เจ้าของสุ่มมันครับรอๆนี่ มีเมียแล้วบ่ครับเจ้าของสุ่ม
ยังยัง
โอ้ยเดี๋ยวกัน
ยังบ่มี
นี่ครับบ้านๆครับแต่ว่าสุดยอดครับสายนี่ มานำหาไก่เก่งครับ ผมบ่เก่งบ่บ่ตามมาหอดสามร้อยโลครับ
อะไรแม่เลย
นี่ครับ สังเวียนเพิ่นครับนี่เอาไว้ ขายเบิดแล้วครับไก่ก็เหลือแค่นี้แหละครับเหลือบ่จักตัว ติดตามเพิ่นมาได้หลายปีแล้วครับ นี่กำลังคัดครับจับมาให้ ใครสนใจก็ติดทักมาด้วยครับเด้อ หลายครับไก่ นี่แค่อยู่สวนทงหน้านะครับอยู่บ้านอีกต่างหาก
แอมแม่
ไปครับสู้นะครับแม่พันธุ์แม่พันธุ์รักจะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์รักครับ จาละครมากหลาย
ผมมี
พร้อมแล้วบ่ครับพร้อมแล้วบ่
ผมมีแตะไกลเนี่ยรถมอไซค์ก็มี โอ้ได้แต่ตัวเก่า
หลายตัวแล้วครับจับขึ้นรถเบิดแล้ว นี่ครับสมแบบบ้านๆครับนี่ เปิดยังไงวะ
ขามันงามเลยตัวนี้
เปิดได้บ่พอ นี่ครับกำลังไข่ครับผม
เอาลูกตัวไหน
จักไฟก็ครับนี่
มาค้างตั้งมา
จักไฟพอนี่
อืมเนี่ย
สองตัวนี้
สองไฟครับผมสอง
นมบ่เกินสองตัว
บ่เกินอันสองนะครับเนาะเจ้าของซุ่มเพิ่นว่า นี่ครับที่เด็ดเดี๋ยวสิมาตามเอาลูกมันครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยครับ ของแท้ทั้งนั้นครับนี่
เป็นตัวลูกมันแต่ว่าตีบ่แม่น
เปิดจังได้พอ โอ้ มันนอก <laughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับทรงคือพม่าครับแต่ว่ากัด เนี่ยกำลังไข่ได้ หาใบแล้วครับ จักไฟครับพ่อตัวนี้ ตัวนี้ไฟหนึ่ง ไก่นุ่มครับไฟหนึ่งเดี๋ยวมันเจ็บขาเนาะครับเพิ่นสิเพียงตีมืนอยู่แต่ว่ามันเจ็บขา ก็เลยเอามาทับ นะครับขามันขามันบวม นี่ครับกำลังสิฟักครับสนใจติดต่อมาเลยครับ เสียจรครับผม แห่งพรเจริญครับ สามร้อยโลครับขับรถมาบ่ไกลครับ มาตามหาเอาพอพันกลับครับผม
ไก่ลักหมดหรือไก่หยังคือมาหาหนาบางเนี่ยโอ
โอ้ไก่ไก่มาขอเพิ่นครับ
้ ย ได้ไก่แล้วอุ้มว่าสิเมาพอพันได้นี่อืมเมาเตรียมแล้วเอา
เพิ่นบ่ขายครับเพิ่นแพง เต็มที่ครับ
มือแรงเราก็เอาไปขายแล้วนี่เรา <laughs> ได้หลาย เสียวไปสั่งกิโลขายบ่ตัวละสี่พันห้าพันบ่นะครับซุ่มหน่อยๆพวกเนี้ยพุ่นน่ะ กล้องก็ดีโอ้ยเตรียมส่งเลยเด้นี่กล้องนี่
หลายครับ
อืมหลายคัก
มาบัดใดขนเอาบัดนั้น
อืม เดี๋ยวข่อยสิไปเอาพม่าในบ้านดอก
เดี๋ยวสิพาไปเมืองพม่าอีกครับในบ้านอีกหลายอยู่ครับ
อืมพม่า อืม
เมืองพื้นที่นะนี่เมืองพื้นที่นะ
พุ่นน่ะ
นี่ครับ
มีเตาถ่านงัวตัวละสองแสนครับพุ่น
งัวกับตัวละสองแสนได้นอนเฝ้าได้ครับงัวก็ดี
อืมมันบ่เฝ้าเนี่ยเนาะเขาเจ้าสิมาเอาไปเลี้ยงเด้
นี่ครับเมืองบรรยากาศครับโอ้สุดยอด
เขามากินในบ้าน
มือสั่นหิวเข่าครับ
ผมปั่นกินแน่เลยผมฉีดยาเบาหวานนะผมกินจะมาน้ำทาง
โอ้สุดยอดครับบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาเพิ่นเนาะครับเนาะบ้านเพิ่นก็อีกส่วนหนึ่ง ตีปะนี่ตีปะนี่ก็ยังแค่บ่เลย
แค่ความบอดไม่ได้ซื้อดอก
หน้าตาก็ได้อะไรคุกเอา
เบิ่งครับพอไก่เมาพอไก่เลยครับบักแสนหา แสนหาได้พุ่นน่ะ ตี ตีสนามาละแสนหานี่เป็นร่องยี่สิบหนึ่งนี่
ยี่สิบหนึ่งครับผม
หักเขาอืม
สองลำรู้เรื่องครับตัวนี้
หักคอรอเลยว่าหนังกะติกยิงเอา เบิ่งเนี่ยครับโอ้ยไก่กับคนนี่มันคนผสมไก่เนาะโอ้ยตาย คนยังมากี่ไร่ครับสิใส่กิน
ยี่สิบหนึ่งครับเป็นร่องยี่สิบหนึ่ง
อืมไก่นู่น
สองลำเท่านั้นครับรู้เรื่องเมฟค่าสังเวียนครับเนี่ยกินอันสาม
อืม นี่เปียเลียด ตัวเดียวพุ่นละ
นั่นครับเมฟพอพันอยู่สุ่มครับ
สอแตงกวาบ่เลยซุ่มใด
ว้า
ซุ่มอิชิอิชิโอ้ยเนาะ
ติดตามครับติดตาม เอาไปใส่กล้องอีกแล้วครับเนี่ยโต๊ะที่โต๊ะที่เท่าไรเลยโต๊ะที่หาแล้ว
อืม ตัวที่หาแล้ว จนเตรียมรถเนาะมาโอ้ยตาย เจ้าของเพิ่นก็บ่อยากให้มาแล้วมา <laughs>
มาไปแล้ว
เออมึงเนี่ยผู้ใดกองใส่ไก่มาตัวสี่ตัวห้าตัวละ
พี่พี่ท้ายข้างหลังพี่
อืม
รถ
รถก็ขึ้นยาก คนก็เตี้ยๆรถคันบางใหญ่นึง เอาเอาใส่สองตัวสามตัวกองเดียวเอา เดี๋ยวไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับฝุ่นละไปทั้งเมืองชัยภูมิหมดละโคราช
ฝากติดตามด้วยครับของแท้ครับนี่มีแต่ของแท้สามร้อยกิโล
อืมของแท้ของแท้ สามร้อยกิโล
ขี่รถมาครับผม อ่าวันนี้ นี่ขึ้นมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาเมืองพม่า พม่าล่ามัน
เหนียวกันไป ประมาณล่ามัน
นี่ครับ
ประมาณล่ามัน
นี่ครับเลี้ยงแบบบ้านๆครับผม นี่ครับพ่อพันธุ์นี่บอกพ่อพันธุ์มัน
แม่น
นี่ครับพ่อพันธุ์
เจ็ดไก่แปดไก่
จะไก่นะ
เจ็ดไก่เจ็ดไก่แปดไก่
สนะมาเจ็ดไก่ครับผม สนะพม่าหรือก๋อย
ไว้ล้วนๆมีแต่ไก่
ก๋อยล้วนๆนะครับ กินก๋อยมาเจ็ดตัวนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมจะจับเอาลูกมันเมื่อครับนี่ เพิ่นให้ไป คูหนึ่งว่าสันแต่ว่าสิเอาสามตัว นี่ครับได้กำลังได้คอกคอกหนึ่ง กำลังได้คอกหนึ่งครับ เขามาถามสื่อบ่ขายครับนี่เหลือหมดสุโตแต่ว่าผมมาเพิ่นสิจับให้แล้วครับเนาะ สุดยอดครับใครมักพม่า ตีเชิงตีก้อยครับ รอติดตามเลยครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาเอามาแบ่ง นะครับเนาะ ครับเดี๋ยว นี่ครับ โอ้ยสีสัน
งามเดียวที่สูง
หน้าตาแข้งขา
ขาคนก็งามขาไก่ก็งาม
ดูนะ คนกับไก่เหลืองใส่กันเลยแบบนี้
ไปเป็นไดนะครับ
โอ้งามงามงามครับงาม
อืมเลี้ยงแม่นอยู่เนาะ
อ๋อ
ลูกมันสีได้สีพอเบิดเด้นี่ จับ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 ลูกมันน่ะมันทีนี้ไปแล้วเงี้ยพี่น้อง
ได้ครับได้ได้มันนั่งขายน้ำปั่น
งามขนาดครับผมพอพันจักโลนี่จอน
ยังแพ้ตัวนั้นอยู่ เหลืองหางขาวสี่โลห้ก
โอ สามโลกลัวเลยครับเนี่ย งามแม่ครับ
นี่บ่พอมันจอด
สีสันตีก้อยล้วนๆครับเจ็ดไฟ เด็กกับลูกเพื่อนครับเนี่ย
ที่นี่แหละเอาทุนมาขังแม่
จับกลับ ไปไว้พัฒนาครับผม
จับจับเรื่องให้จ้าก่อนจังให้จ้าหมู่อามตัวตัวหลัง
ลูกว่านไงปลาลูกเสื่อง
ครับเดี๋ยวจับไก่ก่อนครับเดี๋ยวมาเมืองกันว่ามันสิได้ตัวงามปานใด
ย้อนเอาให้จ้าตัวหนึ่ง